อยากได้อะไรนะซื้อให้
ขอคิดก่อน
นับ 1 ถึง 10 ต้องคิดให้ออก
ฉันว่าเธอสรรหาการออกเสียง
หนึ่ง
เฮ้ย อย่าเพิ่ง
สาม
ขอคิดก่อนได้ไหม ขอร้อง
ห้า
เครื่องอุปกรณ์ใหม่
เออ อุปกรณ์ใหม่
เครื่องอุปกรณ์เครื่องเขียนใหม่ ทั้งหมด
ทั้งหมดเลยเหรอ
ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา
เจ็ด
เอากล่องสุ่มเบบี้ที
ไม่มีประโยชน์ แปด เก้า 10 หมดเวลา
หนูไม่รู้ว่ามันมีละ หนูไม่รู้เพราะว่าหนูขอพี่ชมพู่ไปแล้ว คืออันนั้นหนูอยากได้
เออ อยากเอาก็เอาอันใหม่ จะคิดว่าจะได้ห้องทิ้งเหรอจ๊ะที่รัก
ใช่
เอาของอย่างคนละอย่าง คนละอย่าง
ให้ผมดูหน่อย
ขออะไรพี่ชมพู่
ไม่บอก
คาแรคเตอร์ตลกชัดๆเลย
บอกไปแล้วไง
ขอไม้แบตนั่นเหรอ
ใช่
โอ้ยเขาจะซื้อให้ทำไมล่ะ ไม่ใช่หลานเขา
บอกว่าอย่าทำตัวเละเทะเลยอะ
เหมือนจะอยู่เฉยๆเถอะ ไม่ได้ ไม่ได้
อย่าทำตัวเละเทะ เขาเรียกร้องความสนใจให้ไม่สนใจแล้วนะ
พาไปช้อปปิ้งได้ไหม
คุณจุนซองนั่งอยู่ข้างๆทำอะไรครับ
ทำไมถึงเอาแต่คุยกับคุณแทโอ
เหมือนคุณยูจินจะพยายามทำให้หึงอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคิดว่าจะเล่นเกมแบบนั้นจริงๆ ก็คือใช่ครับ ใช้แผน